ยินดีต้อนรับสู่ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ผมกวินอภัยพงศ์ครับ หรือว่าอาจารย์เดียก็ได้ครับ ขั้นตอนที่ห้าครับ ยังอยู่ในการออมระยะยาวนะครับ แต่เป็นเงินออมที่พูดถึงออมเพื่อการศึกษาบุตรสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะมีบุตรไม่สายเลยนะครับ หรือคนที่มีบุตรแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราจะต้องคิดถึงว่าเราเองก็ต้องเก็บเผื่อเขาโดยเฉพาะในส่วนที่เขาต้องออกไปเรียนจบมัธยม หรือไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น เราต้องวางแผนว่าเราจะเก็บสักเดือนเท่าไหร่ ปีละเท่าไหร่ดี แยกให้ออกจากค่าใช้จ่ายการเรียนปกติ รู้ไหมครับ ทุกวันนี้ค่าเรียนปริญญาตรีในประเทศไทยเราเนี่ยสี่ปีเนี่ยนะครับหลักสูตรทั่วไปนะครับไม่ใช่อินเตอร์ ปัจจุบันเนี่ยใช้จ่ายประมาณ เจ็ดแสน ถึง หนึ่งล้านบาท ถ้าอยากจะเรียนปริญญาโทเมืองนอก หนึ่ง ปีล้านเจ็ดเข้าไปละถึง สอง ล้าน ยังไม่รวมอัตราเงินเฟ้อการศึกษาที่เพิ่มขึ้นปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีก เราจะต้องเก็บเท่าไหร่ถึงจะพอสำหรับลูกของเราด้วย นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับ เมื่อเราพูดถึงการศึกษาลูกแล้วเนี่ยก็ต้องพูดถึงเรื่องของการสอนลูกเรื่องการออมด้วยเช่นเดียวกัน เราที่เป็นพ่อแม่ก็ต้องรู้จักฝึกลูกในการวางแผนและตั้งเป้าหมายในการเก็บเงิน ฝึกให้เขาอดทนรอคอยฝึกให้เขาบริหารการเงินและก็ลงทุน ให้เขารู้จักเก็บสิ่งที่เขาอยากได้ ซึ่งปกติเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน สี่ กระปุกด้วยกันใช่ไหมคือมีอะไรบ้างครับ มีออม มีจ่าย มีบริจาค มีลงทุน ฝึกให้เด็กเมื่อเขาอยากได้อะไร อย่าซื้อให้เขา แต่ให้เขากลับมาตั้งเป้าหมาย แล้วให้เขาเริ่มออมจากเงินที่เราจ่ายให้เขา แล้วให้เขาออมจนครบ และให้เขาตัดสินใจไปซื้อ ซึ่งจะทำให้เด็กฝึกในการที่จะมีเป้าหมายและอดทนรอคอย เราที่เป็นพ่อแม่เราอาจจะไม่ได้เรียนมาแต่วันนี้เราสามารถจะช่วยเหลือเขาได้แล้ว อย่าลืมนะครับ ค่าการศึกษาของลูกฝึกสอนลูกของเราด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามเรื่องการบริหารการเงินและการปลดหนี้ได้ในคลิปต่อไปนะครับ